สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า สบายดี สวัสดีพี่น้องชาวเกษตรสายเขียวที่รักในการปลูกต้นไม้ทุกท่านนะคะ วันนี้เจ๊ดาวจะพามาชมสวน แต่เนี่ยเจ๊ดาวมีเรื่องเล่าให้ฟังว่าเจ๊ดาวเนี่ยเป็นคนที่เพิ่งจะทำการเกษตรได้ไม่ ไม่นาน เจ๊ดาวก็เห็นเพจเพจหนึ่งเขาลงโฆษณาขายกระเจี๊ยบ แล้วเจ๊ดาวเนี่ยก็อยากเห็นเพราะว่ากระเจี๊ยบของเขาได้ฝักใหญ่มาก นะคะฝักของเขาก็จะใหญ่ประมาณนี้ แล้วเจ๊ดาวก็ ซื้อเอามาปลูก ซึ่งตอนแรกอ่ะเจ๊ดาวไม่รู้เรื่องในเรื่องของกระเจี๊ยบเลยเห็นว่าดอกเขาสวยดี มีสีขาวสีแดงสีม่วง อันนี้ก็เป็นดอกสีเหลืองซึ่งฝักเขาก็จะเป็นสีขาว อันนี้สีแดงนะคะ แล้วก็จะมีสีม่วง อันนี้ค่ะ เนี่ยก้านเขาก็จะเป็นสีม่วง ซึ่งเจ๊ดาวเห็นแล้วมันก็สวยใช่ไหมคะ เจ๊ดาวก็เลยซื้อเอามาปลูก เจ๊ดาวก็เริ่มซื้อตั้งแต่เดือนมีนา แล้วก็เพาะ เพาะเอาไว้แล้วก็ประมาณเดือนเมษา เจ๊ดาวก็เอามาปลูก ซึ่งปลูกไว้นานมาก แล้วก็ว่าเอ๊ะทำไมกระเจี๊ยบไม่ออกดอกสักที แล้วก็จะตัดละ เราก็เลยไปถามผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการทำเกษตร ในนิคม ซึ่งเขาจะทำเกษตรมาหลายปีมากแล้ว อันนี้ก็จะเป็นดอกสีม่วงนะคะ เราก็ไปถามหาความรู้ ซึ่งเขาก็บอกว่ากระเจี๊ยบเนี่ย จะออกดอกในช่วงเดือนตุลาคม ซึ่งก็เป็นเดือนนี้ค่ะ ที่เขาก็ออกดอกออกฝักให้เราเห็น เออ ตอนแรกเจ๊ดาวก็จะฟันทิ้งแหละ แต่เราก็ว่า เอ้ย ไปถามเข้ามาแล้ว ก็ลองดูอีกหน่อย เผื่อมันจะออกช่วงเดือนตุลาจริงๆ แล้วสุดท้าย เขาก็ออกจริงๆ เนี่ย เขาก็เริ่มออกดอกออกฝักให้เราเห็น เนี่ยค่ะ มันก็เลยเป็นอีกประสบการณ์หนึ่ง ซึ่งว่า อ่า เพื่อนๆสมาชิกที่ เป็นสมาชิกมือใหม่ที่เพิ่งจะหัดทำสวน นะคะ บางครั้งเราก็ไม่รู้ในเรื่องของ พืชผักของแต่ละชนิดว่าฤดูกาลเขาออกตอนไหนอะไรตอนไหน เราก็ซื้อมาด้วยความว่าเราชอบ แต่พอไม่ออกเราก็คิดว่าเขาเป็นอะไร มันก็เลยทำให้เจ๊ดาวเนี่ยอ๋อ มีประสบการณ์ในเรื่องกระเจี๊ยบว่ากระเจี๊ยบเนี่ยเขาจะออกดอกช่วงเดือนตุลา อืม มันก็เลยเป็นความรู้ใหม่ทำให้เปิดโลกทัศน์อีกโลกหนึ่ง เจ๊ดาวก็เลยอยากจะเล่าประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ฟังอะค่ะ ว่า โอ้ทำไมเราไม่มีความรู้เรื่องนี้เลย อืม ก็ยังไง ฝากเพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้กับเจ๊ดาวช่องตะลุยสวนพาเพลินด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เผื่อที่เจ๊ดาวมีปัญหาหรือมีอะไร แล้วก็อยากจะลงคลิปมาถามเพื่อนๆ แล้วก็บอกเล่าให้เพื่อนๆฟัง ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ